ทาดาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บนะครับแป๊บ ผมเป็นคนชอบยุ่มย่ามด้วยสิ ไม่รู้อะไรมากมายไก่กองโอเคครับ สวัสดีครับชาวราศีกันย์นะครับสวัสดีครับ อ่ามาพบกันสำหรับคำทำนาย ของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ เดือนนี้เดือน มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามมานานแล้วนะครับ ติดตามผมมานานแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ผ่านเข้ามาถึง ครึ่งปีแล้วนะครับที่ ผม เริ่มเป็นหมอดู แล้วก็ มี channel YouTube นะครับ เอ่อขอ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปได้อีกนานขนาดไหนนะครับก็ ก็แต่แต่ทุกครั้งที่ ได้อัดคลิปนี้ก็มีความสุขนะมีความสุขมีความสุขในแบบที่อธิบายกับตัวเองไม่ถูกเหมือนกันว่า มีความสุขยังไงนะครับ ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแม้บางทีมันจะแม่นบ้างมันจะมั่วบ้างนะครับแต่เราก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งนะครับที่ มีประสบการณ์ใน การดูหมอการใช้คำว่าดูหมอดีกว่าเนาะ การเป็นหมอดูดูหมอเรามีประสบการณ์น้อยกว่าคนอื่นๆอย่างมากนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแค่ทางเลือกแล้วกันนะครับแล้วก็คำทำนายส่วนตัวที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมก็ผมจะพยายาม ทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามและขอบคุณลูกค้าทั้งหลายด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับชาวราศีกันย์ผู้ที่ติดตามกันมานานแล้วก็ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับแต่สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามเพิ่งเพิ่งเคยได้ดูผมนะครับ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนนะครับอย่างที่ผมบอกผมไม่อิงลัคนานะครับ ผมจะไม่อิงลัคนาใดๆทั้งสิ้นผมยึดตามเดือนไทยคุณเป็นคนไทยคุณเกิดเดือนไทยคุณก็ดูคลิปราศี กันย์ คุณเกิดเดือนกันยาต้นเดือนปลายเดือนกลางเดือนไม่สนใจคุณเกิดเดือนกันยาคือคุณเกิดราศีกันย์คุณดูคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมาก อ่าเรื่องการงานนะครับการงานก่อนการงาน เดือนนี้ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับ คนรอบข้างนะครับ ระวังการงานไม่เป็นอย่างที่หวังในเดือนนี้นะ เราคาดการหรือเราคาดหวังอะไรบางทีเดือนนี้มันอาจจะล่มกลางคันนะครับ ไอ้ล่มไอ้ล่มอ่ะถ้าสมมุติว่าลองวางแผนไปแล้วมันล่มก็ยังพอว่านะครับแต่กลัวว่า แผนการที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยหรือไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการงานที่คุณได้ดำเนินมาก่อนหน้านี้หรือกำลังดำเนินไป และมันผ่านเข้าสู่เดือนนี้ผมกลัวมันอยู่ดีๆมันจะล่มหรืออยู่ดีๆว่ามันจะแป๊กหรือว่ามันต้องพักโปรเจกต์ไว้ก่อนหรือต้องพักความคิด ไว้ก่อนถ้าสมมติว่าทำกิจการส่วนตัวเนี่ยก็ต้องพัก พักพักพักอะไรบางอย่างที่เราอยากจะเสริมอะไรบางอย่างที่เราอยากจะขายหรืออะไรบางอย่างที่เราวางแผนจะต่อยอดธุรกิจเราออกไปเนี่ยเดือนนี้อาจจะต้องมีการเบรกก่อนแตะเบรกก่อนนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเพราะไพ่มันบอกตามนี้นะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับเพราะว่าผมหยิบได้ไพ่ตามนี้ผมก็ต้องพูดตามนี้ว่ามันมีเรื่องที่จะต้องให้คุณเบรกนะมันอาจจะมาจากหลายสาเหตุ ซึ่งหน้าที่การงานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมคงไม่รู้หรอกว่าใครทำงานยังไงและอุปสรรคการงานของเขาจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้หรอกคนมันร้อยแปดอาชีพนะครับแต่ไพ่มันบอกว่าเดือนนี้ มันต้องมีการยุติยุตินี่ไม่ได้หมายถึงจบนะไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหฟังแล้วแบบห่อเหี่ยวธุรกิจของกูธุรกิจของกูต้องจบสิ้นแล้วเหรอวะงานโปรเจกต์ที่คุณวางงานโปรเจกต์ที่วางแผนมาตั้งนานต้องจบสิ้นในเดือนนี้เหรอหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ทำมาที่ยื่นเรื่องไปเนี่ยมันจะไม่ผ่านเหรอ ท้อแท้ใจ ไพ่มันบ่งบอกถึงการยุติคือการหยุดชั่วคราวเฉยๆนะครับคือการเบรกหรือการหักเหของความตั้งใจหรือของความหวังในการงานมันหักเหมันยุติมันหยุดแต่มันไม่ได้หมายถึงตาย มันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะตายไปกับโปรเจกต์หรือตายไปกับความหวังด้านการงานตรงนี้นะครับเรารอลุ้นเดือนหน้าก็ได้นะครับรอลุ้นให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนเดือนนี้มันไม่ค่อยสมพงษ์กับชาวราศีกันเท่าไหร่นะครับจากการดูไพ่เพราะฉะนั้นพักก่อนหรือถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องหยุดพักหรือทำให้เราต้องหยุดตั้งความหวัง หยุดก่อนนะครับหยุดพักหายใจก่อนก็ได้เดือนนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆทำอย่างอื่นไปก่อนก็ได้แล้วเดือนหน้าค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพราะเนื่องจากเดือนนี้มันมีไพ่ที่ออกมาเตือนแล้วว่า ระวัง การทะเลาะการผิดพลาดการผิดการคาดหวังผิดไปจากที่คาดหวังไว้แล้วก็การล้มเหลวอะไรบางอย่างนะครับแต่คนเราอย่างที่ผมบอกไงเคยบอกไว้แล้วนะว่าเราไม่ล้มไปตลอดกาลหรอกคนเรามันมันไม่มีทางเลยที่จะล้มไปตลอดกาลคนที่ล้มไปตลอดกาลนะคือคนที่ท้อคือคนที่แบบโง่งี่เง่าคิดว่าตัวเองว่าแพ้แล้วฉันแพ้ฉันสู้ยังไงฉันก็ไม่ชนะ ก็ก็เพราะอย่างนี้ไง ก็เพราะคิดอย่างนี้ไงว่าสู้ยังไงก็ไม่ชนะเพราะสู้ไปก็เจ็บตัวใช่ไหมเออ ก็หยุดพักสิหยุดพักนี่ไม่ได้หมายถึงไม่หมายความว่าให้ท้อหมายหมายความว่าให้แบบยอมแพ้ต่ออุปสรรคหยุดพักนี่คือพักก่อนนะพักถ้าเราเจ็บตัวถ้าเราเหนื่อยถ้าเราท้อหยุดก่อนแต่เราอย่าหยุด แล้วอย่าหยุดหวังแล้วอย่าหยุดตั้งความหวังแล้วอย่าหยุดลืมที่จะที่เราจะต้องสู้ต่อไปพอเราพักหายเหนื่อยแล้วเรามาสู้ต่อ นะครับสู้ต่อไม่มีใครล้มทั้งชาติหรอกผมบอกเลยว่าไม่มีใครล้มตลอดกาลหรอกครับอืม นะ คนที่ล้มมีแค่คนประเภทเดียวคือคนโง่คนขี้ขลาดแล้วคนไม่สู้นะมีแค่นั้นแหละนะครับเออ เรื่องการงานมันอาจจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะคุณอาจจะต้องหยุดพักอะไรบางอย่างนะเพื่อหยุดพักนี่คือ ถอยเพื่อเดินหน้าให้ไกลกว่าเดิมนะครับไม่ใช่ว่าถอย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 จนเงาไปมุดอยู่ในถังขยะอะไรเงี้ยมันคงไม่มันคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้คือการถอยถอยเพื่อตัวคุณเองนะครับผมบอกเลยถอยเพื่อตัวคุณเองเพราะว่าเดือนนี้มันไม่ค่อยสมพงษ์การงานอะไรของคุณมันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่มันเหมือนมีมันเหมือนมีใครมาขัดแข้งขัดขาหรือมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นตลอดนะครับ อืม ส่วน การเงินนะครับ อะไรวะ การเงินนะครับผมจะไปแบบไวๆเลยเนาะเพราะคลิปที่มันผ่านมาเดือนก่อนๆเนี่ยผมพูดเยอะมากนะครับแล้วพูดวนไปวนมาแล้วพูดหลายหัวข้อมากจนบางทีอาจจะมีคนรำคาญนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไปแบบไวๆเลยนะ การเงิน การเงินก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอย่างมากนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีกันในเดือนนี้ คุณถ้า ถ้าคุณเป็นคนราศีกัน แล้วคุณดูคลิปนี้ แล้วคุณเกิดถูกหวย รางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลไหนก็ได้นะครับคุณเกิดเดือนกันยา แล้วคุณบอกว่าผมดูไม่แม่นใช่ผมดูไม่แม่นครับผมดูไม่แม่นหรอกนะเพราะว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับคนเราเจ็ดสิบล้านคนในประเทศไทย หมอดูทุกคนไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ทายไม่ถูกหรอกว่า คนทั้งเจ็ดสิบล้านเนี่ย มีนิสัยเป็นแบบไหนหรือจะต้องเจอโชคชะตาชีวิตแบบใดนะครับเพราะฉะนั้นหมอดูทุกคนล้วนหว่านแหนะครับผมเคยพูดไว้แล้วนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังผมบอกว่าชาวราศีกันในเดือนนี้ การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมัน มันเหมือนว่ามันจะ ดีก็ไม่ใช่นะร้ายก็ไม่เชิงคือว่าแต่ถ้าคุณต้องการ ต้องการเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินคือว่าต้องการกู้เงินต้องการขอเงินยืมเงินใครหรือว่าต้องการที่จะ ดำเนินการกิจการอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินคือต้องใช้เงินนะคือต้องกู้หนี้ยืมสินมาประกอบกิจการหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินในเดือนนี้มันยังไม่ค่อย มีปัจจัยสนับสนุนให้คุณ ก้าวหน้าไปได้เท่าไหร่นะครับคือมันไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่เกี่ยวกับการเงินนะไหมงานก็ไม่ค่อยดีเงินก็ไม่ค่อยดีเอ๊ะเดือนนี้มันอะไรวะ นะครับก็ต้องระวัดระมัดระวังเรื่องการเงินนะครับเดือนนี้อย่าไปอย่าไปให้ใครยืมเงินอย่าไปให้อะไรกับใครทั้งสิ้นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะไม่ต้องไปยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครไม่ต้องใครเอาอะไรสัญญามาให้เซ็นใครมาให้ค้ำประกันในเดือนนี้อย่าเด็ดขาดอย่าเด็ดขาดนะครับผมบอกเลยว่าอย่าเด็ดขาด เรื่องเงินในเดือนนี้ไม่ใช่เดือนของคุณผมบอกว่าเดือนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เดือนที่ดีเกี่ยวกับด้านการเงินของคุณเลยนะครับเงินมันอาจจะฝืดเคืองนะฮะ ได้มาบ้างจ่ายไปบ้างได้มาบ้างจ่ายไปบ้างมันวนไปเวียนมาแต่ส่วนมากจะจ่ายเยอะนะครับการเงินของคุณในเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมเตือนคุณแล้วนะว่า ใครเอาอะไรมาให้เซ็นค้ำประกัน คุณฟังคลิปนี้คุณฟัง นะ ถ้าคุณไม่อยากไปชดใช้อะไรที่หลังหรือไม่อยากเกิดปัญหาภายหลัง หรือถ้าไอ้คนนั้นน่ะมันเป็นญาติคุณน่ะ คุณสงสารน่ะ คุณรอก่อนได้ไหมบอกว่า รอเดือนหน้าได้ไหมรอเดือนหน้าแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนั่นให้เดี๋ยวดูรอตอนนี้รอดูสถานการณ์ก่อนเพราะตอนนี้สภาวะการเงินของพี่ก็ไม่ค่อยจะดีบอกเขาไปอย่างเงี้ยก็ได้เออเดี๋ยวไว้เดือนหน้าค่อยว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวไม่ไงถ้ามันดีขึ้นเดี๋ยวพี่จะเซ็นค้ำประกันให้ เพราะว่าเดือนนี้ไพ่มันไม่ดีนะเรื่องการเงินมันมีปัญหาที่จะคาราคาซังต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นอย่าเซ็นรับประกันให้ใครอย่าเซ็นค้ำประกันให้ใคร อย่าให้ใครยืมเงินนะครับ ผมบอกแล้วนะนะครับเรื่องเงินไม่ค่อยดีโอเคครับต่อไปเรื่องความรักนะครับ ความรัก เดือนนี้มันเป็นเดือนรวมฮิตของชาวราศีกันนะครับ รวมฮิตหมายถึงอะไรรวมฮิตความเหน็ดเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ในเดือนนี้นะครับ คือ ถ้าความรักในเดือนนี้มันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับผู้ที่มีภาวะรักสามเศร้ากระเด้าดึกๆนะครับภาวะรักสามเศร้า เป็นประเด็นแรกที่ผมจะต้องพูดนะเพราะว่า มันมี วี่แววนะที่จะต้อง ประสบปัญหารุนแรงอะไรบางอย่างหรือต้องมีใครจากไปต้องมีใครเลิกกันต้องมีใครจบกันและต้องจบด้วยน้ำตาจบด้วยความเหงาและความเสียใจนะครับเดือนนี้มีโอกาสนะครับสำหรับความรักของชาวราศีกัน สำหรับเรื่องราวรักสามเศร้านะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี้ยมันดีต่อคุณในอนาคต ไม่ว่าจะดีต่อคุณหรือดีต่อบุคคลที่คุณเข้าไปพัวพันด้วยมันดีมันดีต่อทุกๆคนนะครับเพราะว่ามันจะได้จบจบหมดเวรหมดกรรมกันทีนะครับเออ มันดีไหมมันมันเป็นความโชคดีที่เกิดขึ้นในความโชคร้ายนะผมว่านะครับเดือนนี้มีโอกาสที่ชาวราศีกันจะได้ ถึงเวลาทีเถอะนะ คิดว่าที่เดือนก่อนๆที่ผมดูมานะชาวราศีกันความรักก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเหมือนทรงๆสุดๆเนาะแต่เดือนนี้ เข้าครึ่งปีแล้วนะเข้าช่วงครึ่งปีแล้วนะ ถ้าคุณอยากจะยื้อต่อไปอีกปีหรือต่อไปอีกปีหรือต่อไปอีกปีให้มันวุ่นวายอย่างนี้ คุณคิดว่าชีวิตคุณมันคุ้มเหรอกับการที่ต้องมาวนเวียนกับเรื่องรักซ้อนมือที่สามรักสามเศร้าไม่รู้จบอย่าอ้างว่า ผูกพัน รักใคร่ไม่มีที่ไปอะไรไม่ต้องอ้างนะครับ คุณเอาคำนี้ไปอ้างเมื่อตอนที่คุณ พูดกับตัวเองหน้ากระจกดีกว่าเวลาสมมุติว่าสมมุติว่าถึงวันที่คุณถึงจุดวิกฤตที่สุดในชีวิตในเรื่องความรักเนี่ยถ้าสมมุติว่าความรักเนี้ยมันไม่สมหวังหรือคุณต้องเป็นฝ่ายไปหรือคุณต้องเจ็บปวดเนี่ยคุณไปพูดกับตัวเองหน้ากระจกดีกว่าว่า ก่อนหน้านี้ฉันจะเริ่มทำไมเออก่อนหน้านี้รู้ทั้งรู้ว่าต้องเป็น ต้องตกเข้าไปในภาวะรักซ้อนมือที่สามก่อนหน้านี้ ทำไมฉันไม่คิดให้ดีก่อนทำไมให้ผีมาบังตาทำไมให้ตัณหาราคะความรักความหลงมาบังตาจนทำให้ทุกวันนี้ฉันต้องเจ็บปวดขนาดนี้ นั่นแหละเอาไปพูดกับตัวเองเถอะนะครับเพราะไม่มีใครเขาอยากฟังคุณหรอกนะมีแต่คนเขาจะรอสมน้ำหน้าคุณนะครับเออ เพราะคุณเลือกได้เองตอนนี้คุณคิดได้คุณไม่คิดคุณเอาความลุ่มหลงความรักใคร่มาบังตาคุณนะครับ ผมบอกแล้วนะมาถึงเดือนนี้แล้วนะเดือนนี้แล้วนะเดือนมิถุนา ผมคิดว่าต้องมีใครไปนะครับหรือต้องมีใครพูด ว่าเราพอแค่นี้เถอะ คุณจุบคุณจบกับฉันแค่นี้เถอะหรือฉันอยากจะจบกับคุณแล้วล่ะ มันต้องมีคนเจ็บนะครับรักสามเศร้าไม่เคยทำให้ใครมีความสุขนะครับมันมีคนเจ็บทุกคนต้องมีคนเจ็บทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าใครเจ็บมากเจ็บน้อยแต่เดือนนี้มีคนเจ็บแน่ๆผมคิดเลยว่า ถ้าไม่ใช่คุณเองชาวราศีกันที่ต้องเจ็บคนอื่นที่เข้ามาพัวพันกับคุณนะคนที่อยู่ในภาวะรักสามเศร้าของคุณนะเขาก็ต้องเจ็บและพอเขาเจ็บอ่ะคุณจะไม่รู้สึกเชียวเหรอ คุณจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดของเขาเชียวเหรอนะครับเพราะภาวะรักสามเศร้าเนี่ยมันเป็นเหมือนโดมิโนและเป็นโดมิโนวงกลมด้วยนะไม่ใช่เป็นโดมิโนที่กลิ้งมาข้างหน้าอย่างนี้นะเป็นโดมิโนวนไปวนมาอย่างเงี้ยกลิ้งถ้าใคร เกิดผลกระทบต่อใครคนใดคนหนึ่งคนต่อไปจะต้องได้รับผลกระทบด้วยมันจะกระทบมันเป็นวงกลมภาวะรักสามเศร้าอ่ะ เพราะฉะนั้น บอกเลยไหม ใครมีปัญหารักซ้อนเดือนนี้ มีเรื่องแน่มีเรื่องให้ได้คิดแน่นอนนะครับไม่ใช่แค่มีเรื่องที่ต้องแตกแยกแต่มีเรื่องให้ได้คิด แน่ๆนะ ส่วนภาวะรักปกติ คนที่มีความรักปกติล่ะเป็นยังไงหมายถึงว่าเขาอยู่กันมาปกติไม่มีภาวะรักซ้อนรักสามเศร้า ระวังการทะเลาะกันนะครับระวังการทะเลาะกัน ทะเลาะกันอาจจะเป็นทั้งทะเลาะที่มีเหตุผล และเป็นการทะเลาะที่ไม่มีเหตุผล มัน มันก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนด้วยเพราะว่าผมได้ไพ่ที่เกี่ยวกับการแตกแยก การทะเลาะเบาะแว้งหรือการ ขุดเอาปัญหาเดิมๆมา โต้คารมมัธยมศึกษากันนะครับอืมมันมีโอกาสที่จะต้องต้องขัดมีโอกาสที่จะต้องขัดแย้งหรือมีโอกาสที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เรารักนะครับบางทีอาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจกันใช่การทะเลาะกันนะมันมีทั้งเหตุผลของความไม่เข้าใจกันและเหตุผลของความที่เราเข้าใจกัน งงไหมว่าเราเข้าใจกันเราทำไมต้องทะเลาะกันเพราะเราเข้าใจไงว่าเขาทำไมต้องทำแบบนั้นเราเข้าใจไงว่าเขาทำไมต้องทำแบบนี้ ที่เข้าใจเขาเนี่ยก็คือว่าเข้าใจว่าเขาทำไมต้องทำแบบนั้นเออเพราะเหตุผลนั้นเหตุผลนี้ซึ่งบางทีเราไม่ชอบไง มันเลยต้องทะเลาะกันนะครับมันมีมันมีทั้งทะเลาะกันที่มีสาระและก็ไม่มีสาระมีเหตุผลแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกันนะครับ ระวังนะ ระวังทะเลาะกันมากๆจะอาจจะอาจจะทำให้ความรักมีรอยร้าวถึงทางตันหรืออาจจะต้องแตกแยกนะครับอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าคุณอาจจะต้องเลิกกับแฟนที่คบหากันมานานนะอันนี้ผมพูดถึงกรณีบางกรณีที่บางคนคบกันมาระยะสั้นๆน่ะแล้วเจอปัญหารับไม่ได้ก็อาจจะเลิกกันในเดือนนี้แต่ถ้าใครคบกันมายาวนานแล้วไม่ต้องเป็นห่วงหรอกผมคิดว่าคนที่คบกันมาคบกันมานานๆเนี่ย มีครอบครัวมีอะไรด้วยกันเนี่ยคงจะไม่เลิกกันเดือนนี้หรอกแต่กลัวว่าจะทะเลาะกันรุนแรงเดือนนี้หรืออาจจะมี การทะเลาะกัน เป็นระยะเป็นระยะในเดือนนี้ก็ได้นะครับถ้ามองในแง่ดีนะถ้ามองในแง่ดีคือการกระจายกระจายไพ่ที่โหดร้ายออกมามันมีไพ่โหดร้ายอยู่ใบหนึ่งถ้ามัน ไม่ได้หมายความว่าเป็นการแตกแยกหรือถ้าคุณคุณรู้อยู่แล้วว่าว่าทะเลาะกันขนาดไหนกูก็ไม่เลิกกันแน่นอนอ่าถ้าคุณมั่นใจอย่างนี้ไพ่ใบนี้ก็จะแทนความหมายของการที่คุณอาจจะทะเลาะกันทั้งเดือนเป็นระยะเป็นระยะมีเรื่องความไม่เข้าใจกันเป็นระยะเป็นระยะนะครับแต่อาจจะไม่รุนแรงถึงขนาดเลิกกันแต่ถ้าใครบางคนใจอ่อนหรือคบกันมาด้วยระยะเวลาสั้นๆแล้วเจอปัญหาอะไรบางอย่างในเดือนในเดือนนี้นะครับอาจจะเป็นปัญหานู่นปัญหานี่ปัญหารักซ้อนปัญหา กิ๊กกักมีกิ๊กมีโอ้ปัญหาสารพัด อาจจะต้องถึงจุดจบนะครับบางคู่นะครับ ฟังดูแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีกันย์เหนื่อยไหมผมคิดว่าเหนื่อยเนาะผมคิดว่าเหนื่อยมาก เพราะว่าเดือนนี้มันไม่สมพงษ์กับคุณนะครับมันเป็นเดือนที่คุณแทบจะต้องกาหัวกระดาษไว้ทุกปีเลย คุณเคยลองสังเกตตัวเองบ้างไหมว่า บางทีนะ พอมาถึงเดือนมิถุนาทีไรพอเข้าช่วงครึ่งปีทีไร คนที่เกิดเดือนกันยานะคุณเคยสังเกตตัวเองบ้างไหมว่าเวลาเข้าเดือนมิถุนาเข้าช่วงครึ่งปีทีไรฉันต้องมีเรื่องอะไรที่มันเหนื่อยเรื่องลำบากเรื่องเจ็บใจเรื่องเงินทองเรื่องว้าย เต็มไปหมดนะครับเคยสังเกตตัวเองบ้างไหมอย่าให้ผมสังเกตคุณอย่างเดียวสิคุณต้องสังเกตตัวเองด้วยนะครับอืม โอเคครับขอบคุณมากที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็เหมือนเดิม ไอ ดี ไลน์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ